เราอยู่ในบริเวณวัดแคนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้จะเป็นคุ้มขุนแผนนะคะ แล้วก็ต้นมะขามยักษ์เนี่ยก็จะอยู่ในคุ้มขุนแผนค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะ ส่วนด้านหน้าที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเป็นต้นมะขามยักษ์ค่ะ รูปที่เห็นอยู่ด้านหลังก็จะเป็นขุนแผนกับ นางพิมพ์นะคะ ก็ต้นนี้จะเป็น ต้นมะขามยักษ์ในคุ้มขุนแผนนี้นะคะ มีอายุ 1,000 ปีแล้วนะคะ ต้องใช้ไม้ค้ำแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูบริเวณข้างในกันนะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากค่ะ อากาศเย็นๆนะช่วงบ่ายๆ ค่ะที่เห็นอยู่ทางด้านนู้นเป็นต้นมะขามยักษ์นะคะ ที่มีอายุประมาณ 1,000 ปีนะคะ ก็โซนนี้ก็จะเป็น หลวงพ่อมุ้ยนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นคุ้มของขุนแผนนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันค่ะ อันนี้พอภายในบริเวณบ้านนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน อันนี้เราอยู่โซนด้านนอกนะคะ กันค่ะ เป็นเรือนไทยนะคะ เป็นแบบเรือนไทย ภายในก็จะมี ตรงโซนนี้ก็จะเป็นเรือนครัวนะคะ เรือนครัว อันนี้ก็เป็นห้องนอนนะคะ